สวัสดีจ้า ขณะนี้เวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ บรรยากาศของ ค่ำคืน ที่ พี่สมรมา ดัก แมงกระชอนค่ะ เนี่ยค่ะ ใช้ฮอน สามเครื่องค่ะ อีกเครื่องหนึ่งไม่ได้ยินเนาะไม่ได้ถอดออก มาเรื่อยๆค่ะเพราะว่า พระจันทร์ ขึ้นแล้วค่ะเห็นไหมคะพระจันทร์ขึ้นแล้ว พอ พระจันทร์ขึ้น แมงก็เริ่มจะไม่ค่อยมาแล้ว นะคะ เดี๋ยวสักพักค่อยตักตักอีกรอบหนึ่งเนาะ เขาก็มาเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยตัวนี้กำลังไข่อยู่เลยค่ะ ตอนมาเยอะไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะเขาก็มาเรื่อยๆค่ะ ไม่ไม่เยอะเหมือนตอนหัวค่ำ เริ่มน้อยลงนะคะเห็นไหมคะ ได้ยิน เดี๋ยวพี่สมรถอดแบตก่อน เดี๋ยวให้เห็นชัดๆนี่ค่ะ ค่ะเขามาเรื่อยๆอยู่ แต่พอพระจันทร์ขึ้น สว่าง เขาจะก็ก็จะไม่มาแล้ว ไฟ ใช้เป็นไฟ หลอดตะเกียบค่ะ เนี่ยค่ะ สั่ง สั่งในเน็ตค่ะ แบตเตอรี่พอดีมี แบตเตอรี่หลายลูกค่ะลูกหนึ่งแบ่งมาใช้ไฟค่ะ อีกแบตเตอรี่ลูกหนึ่ง อ่าใช้กับเครื่องค่ะ เป็นเครื่อง เดี๋ยวนะคะจะเปิดให้ดูเพราะบางคนอาจจะไม่เคยเห็นเนี่ยค่ะเป็นเครื่องรุ่นนี้ เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องรุ่นนี้ค่ะ พี่สมรใช้เครื่องนี้ปีนี้ปีที่สามแล้วค่ะ ก็ทนพอสมควรเนาะ ปิดไว้เพราะช่วงนี้น้ำค้างดึกๆมาน้ำค้างลงเดี๋ยวจะเปิดไว้เงี้ยเดี๋ยวสักพัก จะตักอีกสักรอบหนึ่งแล้วจะไปดู อีกเครื่องหนึ่งค่ะซึ่ง พี่สมรดักไว้ทางโคกหนองนาเนาะคืนนี้ดักสองเครื่องค่ะ คืนนี้ดักสองเครื่อง เมื่อ เมื่อวานได้ได้ไม่เยอะก็ได้สองโลกว่า นะคะ นะคะ นะคะจะมาเรื่อยๆอยู่ แต่พอดีเราเปิด ไฟสีม่วงเนาะเขาจะมีแมลง ตัวเล็กตัวน้อยมาด้วย นะคะ ปีนี้ ปีที่สามแล้วค่ะ ที่ที่ทำ ก็พอได้ค่ะ ขายในกลุ่มมั่งใน ในเน็ตมั่งในหมู่บ้านมั่งค่ะพอได้ค่าขนมพอได้ค่า ห้องเช่า <laughs> ค่าเทอมลูก เรียนหนังสือ แต่มันมีไม่นานค่ะปีหนึ่งเราเริ่มดัก พี่สมรเริ่มดักก่อนก่อนก่อนปีใหม่ค่ะ ก็จะดักไปเรื่อยๆค่ะ จน เดือนมีนาเมษาโน้นค่ะแต่ปัญหาคือถ้าวันไหนเจอฝนน่ะ ลมแรงฝนตก แล้วก็เดือนหงายเขาก็จะไม่ค่อยออกค่ะออกน้อย เราก็พักไปในตัวค่ะ ช่วงเดือนหงายเราก็พักก่อนเดือนมืดเราค่อยออก ทำมาหากินต่อ นะคะ เห็นไหมคะ มาเรื่อยๆค่ะ สองเครื่องค่ะวันนี้ขณะนี้สองทุ่ม สามสิบเท่าไหร่เนาะสามสิบเจ็ดนาทีไอ้จมมะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะพี่สมรจะให้ดูใน ในถัง ที่ที่ได้แล้วเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ นะ เดี๋ยวนะ น่าเยอะอยู่นะ ก็น่าจะสองสามโลน่าจะได้ค่ะ นะคะเดี๋ยวเราต้องไปล้างค่ะ ล้างอะไรนะน้ำไปแช่น้ำไว้ก่อนให้เขา ถ่าย ขี้ถ่ายเยี่ยวออก พรุ่งนี้เช้าเราก็ลวกแล้วค่อยแพ็ค ลงถุง อัดช่องฟิตพร้อมจำหน่ายค่ะ อาจจะเสียงดัง ไปนิดนึงเนาะ แต่มันต้องเปิดเสียงดังค่ะถ้าไม่เปิดเสียงดัง เอ่อ เขาก็จะไม่ได้ยินไม่มานะคะเห็นนะมาเรื่อยๆค่ะยังมาเรื่อยๆอยู่ ยังไม่เก็บค่ะวันนี้นะคะเห็นไหมคะ เนี่ยเนี่ย เดี๋ยวรอดูประมาณสักสี่ห้าทุ่มเราค่อยเก็บเนาะ